ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู การโรยเทปนะครับ หรือว่าการวางสายน้ำหยดครับ ในการปลูกข้าวโพดนะครับ ปัจจัยหลักของเรานะก็คือ ต้องรีบให้น้ำนะครับ เวลาดินมันแห้ง เพื่อกระตุ้นให้ต้นข้าวโพดงอกและเจริญเติบโตครับ เป็นการปลูกร่องคู่นะครับตัวนี้ ใช้รถเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ TD 5 110แรงม้านะครับตัวนี้ระบบ GPS อันนี้ก็เป็นการวิ่ง GPS ด้วยนะครับ CHC ครับ ในการทำงานก็ใช้คนน้อยครับตัวนี้ เทปที่ใช้ก็เมสเซอร์ เป็นไงบ้างครับพี่
ไม่มัน
ไม่มันเลยน้องคู่เนาะ ถ้าได้ลอง75นี่
ร่อง75แล้วงง ต้องนับร่อง
มันเร็วกว่า
อันนี้เราก็เข้าตามรอยล้อไปเลย
ครับ คันนี้จะเป็นระบบ GPS ด้วยนะครับ เป็นรถ ผู้รับเหมาโซนกำแพงเพชรนะครับ เราจะปลูกเป็นร่องคู่นะครับโดยใช้ระบบ GPS เหมือนกันครับ วางสายก็อยู่กลางร่องนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ99ไร่ครับ ดินเริ่มแห้งแล้วนะครับ การเพาะปลูกก็ช่วงนี้กำลังดีนะครับ อยู่ในช่วงมีน้ำ ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ใช้คนงานน้อยนะครับทำงาน ก็สามารถวิ่งข้ามแปลงได้ครับ ถ้าเราปลูกโดย GPS แถวปลูก ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวพามาดูครับว่าป้าแก ทำยังไงกับหัวน้ำหยดนะครับ กับปลายสาย ให้ป้าสาธิต การเก็บสายครับ โดยใช้ เศษ จากตัวมันเองนะครับ เราก็จะพับมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดเป็นปลอกแล้วก็สวม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สามารถปล่อยน้ำเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ